สวัสดีครับ เชื่อไหมครับทุกคนครับ ผมสามารถที่จะซื้อกล้องติดหน้ารถราคา 1,000 บาทได้ด้วยเงินบาทเดียวครับผม อันดับแรกครับผมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ผมจะฝากไว้ตรงนี้ครับ เมื่อคลิกเข้าไปครับ เราจะเข้าสู่ lazada ฮะเราจะพบว่าเจ้ากล้องตัวนี้ซึ่งเป็นกล้องติดหน้ารถ ราคาอยู่ที่ 1,000 กับ 32 บาทครับ หลังจากผมหาข้อมูลมาเยอะพอสมควรเลย ผมก็พบว่าคุณสมบัติเจ้าตัวนี้ผ่านการใช้งานของผมแน่นอนครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เรียบร้อยเลยความละเอียดของภาพอยู่ที่ 1080 ครับ มุมกว้างอยู่ที่ 170 องศา และมีขนาดรูรับแสงกว้างอยู่ที่ f 1.8 ครับผมนอกเหนือจากนั้นนะฮะในส่วนของกล้องหลังที่มีด้วยอ้อลืมบอกไป เจ้ากล้องตัวนี้มีกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับผมมันจะมีเส้นให้เราดูในขณะถอยด้วย แล้วก็มีระบบที่ช่วยทำให้ภาพเนี่ยมีความสว่างเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ หลังจากดูเรียบร้อยแล้วนะ ดูคุณสมบัติแล้วนะ มีใครมาขยับเขยื้อนรถเรารถเราเกิดการสั่นสะเทือนเขาจะทำการบันทึกภาพให้เราเรียบร้อยเลยครับ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆเลยครับ หลังจากนั้นฮะหลังจากเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ตัดสินใจซื้อนะครับ ตัดสินใจซื้อเลยกดสีเหลืองนี้เลยครับผม ส่วน Memory Card หรือว่า TF Card เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อของเจ้าอื่นดีๆนะครับ SanDisk อะไรพวกนี้ไปซื้อได้ครับผมผมแตะสีเหลืองเลยนะ ซื้อตรงนี้เลยนะครับ ราคา 1,032 บาทครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ไปทำการเก็บโค้ดส่วนลดมาแล้ว ซึ่งเขามีอยู่ให้ 40 บาทครับ วิธีการที่เราจะซื้อได้ถูกๆเนี้ยเราจะต้องหาโอกาสเก็บโค้ดของเขามาเรื่อยๆครับ จังหวะดีๆ เราจะได้โค้ดที่ดีมากๆเลยอย่างที่ผมมีตอนนี้นะ 40 บาทตรงนี้แล้วนะ พบว่าสินค้าราคาอยู่ที่ 1,000 กับ 1 บาทอีก 4 สตางค์ครับ หลังจากนั้นโค้ดส่วนลดที่ผมได้มานะครับผมก็จะวางโค้ดส่วนลดของผมไว้ตรงนี้ฮะ วางสิแกะขายขี้หน้าเขาวางเอาวางนะครับผม จากนั้นกดยืนยันเลยครับ กดยืนยันเสร็จปั๊บคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าจากราคา1,000 กว่าบาทนะครับลดไป 38 บาท ค่าส่งและผมยังได้โค้ดส่วนลด 1,000 ด้วย จากนั้นก็เอาเหรียญของผมที่มีนะครับแลกอีก 309 เหรียญครับผมเป็นเงินทั้งหมดอยู่ที่ 30.96 บาท เจ้าเหรียญพวกนี้ครับเราก็ขยันเข้ามาเก็บของเขาไว้หน่อยเวลาเขามีอะไรนะล็อกเช็คอินบ้าง มีกิจกรรมอะไรเราก็เก็บเหรียญไว้นะครับพอเราเก็บเหรียญไว้เนี่ยผมมีเหรียญอีก 30.96 บาทครับ สรุปแล้วไอ้เจ้าตัวนี้ 1,032 บาทตัวเครื่องเปล่าๆไม่รวมการ์ดผมสามารถซื้อได้ที่ 1 บาทกับ 4 สตางค์ครับ จากนั้นกดสั่งซื้อเลยครับผมนี่ฮะเดี๋ยวกดสั่งซื้อให้ดูนะครับ ตรวจสอบสถานะสั่งซื้อนะครับ นี่หักผ่านบัตรเครดิตผมไปเรียบร้อย 1 บาท 4 สตางค์เห็นไหมครับ มันเด้งขึ้นมาครับผมนี่ฮะจากนั้นก็ปิดไปเลยครับผมเพียงแค่นี้ฮะเอามาดูคำสั่งซื้ออีกทีแล้วกันเพื่อให้มั่นใจว่าผมซื้อไอ้เจ้านี่ได้ในราคา 1 บาทจริงๆครับ มาดูรายละเอียดดูตรงไหนนะ ดูตรงไหนนะ เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวนะฮะดูตรงนี้บทสรุปเลยแล้วกันครับผม สรุปข้อมูลการสั่งซื้อครับผมนี่ฮะ1,032 บาทจัดส่ง 38 คูปองส่วนลดที่ผมหามาได้ครับ 1,000 ฮะคูปองส่วนลดค่าจะส่ง 38 บาท และใช้เหรียญแลกอีก 30.96 บาท ทั้งหมดเป็นเงิน 1 บาทกับ 4 สตางค์ที่จ่ายไปครับ ลองขยันเข้ามาดูฮะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ และขยันเก็บโค้ดขยันเก็บเหรียญฮะและคุณจะซื้อของได้ถูกๆ อย่างที่ผมทำตอนนี้ครับ สวัสดีครับ